สามเหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว สวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับผมอ่าข้อที่สองข้อที่สองนะครับผมคันนี้จะขับประหยัดน้ำมันมากๆครับผมเป็นตัว NISSAN ALMERA นะครับผมเป็นตัวใหม่นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม อัตราการกินน้ำมันของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับผมเป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับผมอ่าข้อที่สามนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับคันนี้ไมล์เลขไมล์อยู่ที่ สามพัน กิโลเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆสภาพเหมือนป้ายแดงเลยใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับผมอ่าสวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายและเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับผมวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผมเราจะได้เป็นรถ NISSAN ALMERA ครับผมคันนี้ได้ตัว วี แอล ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะผมออกป้ายแดงหกเก้าเก้านะครับผมออกป้ายแดงมาหกเก้าเก้านะครับวันนี้เราขายแค่เราขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับผมประหยัดไป สามแสน กว่าบาทนะครับผมแล้วได้ของแต่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับไป สวยๆเลยนะครับผม มีของแต่งแถมให้อีกมาจากเจ้าของมาคือมาอย่างนี้เลยนะครับให้ดูนะครับผมอ่าล้อแม็กได้ขอบสิบเจ็ดได้ลายตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมสายยาง สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมอ่า เดี๋ยวให้ดูบียาง ยางยางวิ่งมาแค่มัน สามพัน โลอ่ะก็เรียกว่าตอนออกมาแล้วเขาก็เปลี่ยนนะครับผมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับอ่า ดูรอบๆเลยตัวท็อปออปชั่นครบครับผมมี daylight อยู่ตรงนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับเลขทะเบียนสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผม สวยๆชุดแต่งโคตรเท่เลยนะครับเห็นไหมอ่า ตัวท็อปออปชั่นครบนะครับผมขับโคตรประหยัดนะครับขับได้ทุกวันนะครับ ขับดีเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับผมมีชุดแต่งด้านท้ายนะครับเห็นไหม อ่าโคตรเท่ครับเห็นไหม บุ้มบุ้มบุ้มอ่าแบบนี้เลยนะครับเป็นตัว วี แอล นะครับผมตัว วี แอล คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับผมเป็นตัว วี แอล Turbo นะครับ อ่า กุญแจมีครบสองชุดนะครับผมมาจากป้ายแดงมีแบบนี้มาเลยนะครับเวลาเราล็อกปลดล็อกเรากดที่ปุ่มตรงนี้ได้นะครับ มีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับผมเวลารถแซงด้วยนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันเหยียบเบรกครับผมกดปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับรุ่นนี้นะอ่ะ อ่าเลขไมล์ก็จะสตาร์ทอ่ารถสตาร์ทขึ้นมาแบบนี้เลขไมล์ตีกลับเรือนไมล์ตีกลับแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับอ่ะ เลขไมล์มองเห็นไหม สามพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลไมล์แท้ไมล์น้อยนะครับมีประวัติเข้าศูนย์มี book service นะครับอันนี้ให้ดูใบที่เขาเข้าศูนย์ของนิสสันมาเห็นป่ะ ล่าสุดเนี่ยเข้ามาวันเห็นไหม วันที่หนึ่งเดือนสองปีหกแปดเห็นป่ะเข้ามา สามพัน ตอนนั้น สามพันสองร้อยเก้า กิโลนะครับผมเห็นไหม โอเคเลยนะ การันตีได้เลยว่ามันเป็นไมล์แท้นะครับนะ ตัวท็อปออปชั่นครบๆเลยครับผมพวงมาลัย multifunction ครับผมมีรับสายวางสายบลูทูธนะครับผม วิทยุมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมีกล้องถอยหลังมีกล้องรอบคันแต่ผมจะเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับเห็นไหมเห็นป่ะ มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับผมอันนี้จอนี้คือจอจอกล้องหลังอันนี้คือกล้องสามร้อยหกสิบนะครับเห็นไหม ใครได้ไปก็คุ้มอะครับคันนี้อ่าตัวแอร์ดิจิตอลนะครับมีเสียบแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้ไว้เสียบชาร์จแบตมือถือนะเกียร์ออโต้จะเป็นเกียร์แบบก้านตรงนะครับมีช่องวางแก้วสองช่องนะครับสำหรับด้านหน้าตำแหน่งเบรกมืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โอเคเลยถุงลมรอบเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะด้านคนขับด้านคนนั่งนะครับผม ด้านตัวเบาะมีให้ครบเลยรอบคันเลยนะผมเสา A เสา B มีให้ครบเลยนะครับผมอ่า แบบนี้นะครับอ่ะฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเปิดดึงตรงนี้ครับผมฝาน้ำมันเวลาเปิดดึงตรงนี้นะอ่ารุ่นนี้มีปุ่ม auto off ด้วยนะครับผมเปิดปิดการใช้งานได้ตรงนี้นะผมถ้าเราไม่ต้องการเหยียบเบรกอ่าจอดติดไฟแดงรถดับก็คือกดปุ่มนี้นะครับ โอเคอ่ะภายในครับสวยสะอาดสะอาดเลยนะครับผม เห็นปะหลังคงหลังคานะครับถุงถุงไอเนี่ยมันยังไม่ได้แกะเลยเห็นปะ อ่า ให้ดูก่อนนะครับถุงยังไม่ได้แกะเลย สวยเดิมครับผมมีถุงลมด้านตัวเบาะด้วยเห็นปะถุงลมรอบคันเลยตัวท็อปเขาได้ออปชั่นครบๆเลยนะเห็นไหมกระจกไฟฟ้านะครับผมสี่บานบานคนขับปรับออโต้มีเซ็นทรัลล็อกมีตัวล็อกกระจกปรับกระจกหูช้างเป็นระบบไฟฟ้าปรับพับได้นะครับ โอเคเลยนะครับผมพามาดูด้านหลังต่อนะ มาอย่างนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับมาจากเจ้าของแบบนี้เลยเห็นป่ะให้ดูความสดความสะอาดของเขาดิเห็นไหม นี่มีที่ชาร์จแบตด้านหลังด้วยนะครับเห็นไหมอ่าเสียบแฟลชไดรฟ์ชาร์จอ่าเสียบอ่าไอ้เขาเรียกอะไร ยู เอส บี ชาร์จแบตได้นะครับ เจ้าของคือใช้มาแบบนี้เลยนะ เลี่ยมๆแบบนี้เลยอันนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยนะอ่าเปิดฝาท้ายแตะเรายกขึ้นได้เลยครับอ่า <coughs> สวยๆเดิมๆนะครับผมตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายอยู่ครบครับผมด้านหลังฝั่งขวาอยู่ครบนะครับอ่าด้านท้ายก็ค่อนข้างกว้างนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมตัวปะชุดปะยางตัวลากจูงบล็อกลงบล็อกล้อมีอยู่ครบเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าได้ความสดความเดิมนะครับผมรับประกันตัวรถคือเดิมทั้งคันเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้เติม อี สิบ ได้นะครับอ่ะไปดูด้านหน้ากันไปดูเครื่องยนต์กันเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ ขับประหยัด ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับรุ่นนี้นะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับ สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว ป้ายแดงก็หกเก้าเก้าอะครับ อ่ะตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ อ่า เห็นไหม สวยๆเดิมๆคือสดๆเดิมๆเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขมองเห็นไหมเห็นป่ะชิ้นแก้มเห็นไหมครับเห็นไหม อ่าให้ดูมุมแสงนิดนึงครับก็คือความเดิมของเขานะครับผม แสงมาแล้วนะครับ <coughs> แสงมาแล้วฝั่งซ้ายบ้างนะครับผมเห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับผมมองเห็นป่ะให้ดูแสงนะครับ คือทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะครับผมคานหน้าก็คือเดิมไม่ใช่รถโดนชนแล้วมาขายนะครับอ่า โอเค ก็ แดดโผล่แล้วนะครับอ่ะสรุปรายละเอียดกันก่อนมอกมกมีครบนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะผมเราจะได้เป็นรถ NISSAN ALMERA เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถบ้านมือเดียวสวยเดิมทั้งคันนะครับผมมีชุดแต่งให้แล้วมีล้อแม็กให้แล้วนะครับผม ออปชั่นครบๆเลยตัวท็อปสุดได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรถแซงด้วยนะครับผมเบาะหนังสีดำตัวรถสีเทานะครับผมเป็นเบาะ เดินด้วยด้ายแดงด้วยนะครับผมภายในนะครับผมสวยเดิมนะครับมีกล้องทงกล้องถอยออปชั่นคือครบเลยเป็นตัว วี แอล นะครับผม ออกป้ายแดงหกเก้าเก้าวันนี้ขาย สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับผมสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะครับผมประหยัดไป สามแสน กว่าบาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะผมเรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเลยครับผมเรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อกับเราได้ครับผม ได้รถบ้านมือเดียวได้ไม่น้อยได้รถปีใหม่นะครับสวยเดิมนะครับผมสวยสดนะครับผมซิงนะครับไม่เคยโดนชนไม่เคยเฉี่ยวชนที่ไหนนะครับ ใครหารถ เอ่อตัวใหม่ไม่น้อยนะครับผมนะครับได้รถสภาพดีๆคันนี้ก็ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับผมก็ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมใครไวใครได้คันนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครเร็วใครได้ครับถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับ